ไปแลกกันมาปั้งนี่ลูกนี้ แม่ไซส์ซอกคอครับดูนะครับ super slow
เขาเรียกลูกเข้าตาเลยฮะเตะเข้าซอกคอพอดีนี่มาจังหวะต่อยขวาแม่นจริงๆครับ
นี่ครับ แม่นนะครับถือว่า มีเป้าหมายครับเนี่ยครับแกล้งพลาด
หมดแรงเลยนะ
หมดแรงครับ อืม
เอาชนะ
ดูเขาได้เขาก็แย่แล้วเราไม่เราไม่เตะเขาเอง
เอาชนะ
ครับ
เราไม่ออกเอง
เออ
เต้นดูเขาจะได้ เดินเตะเดินเตะเขาก็แย่แล้ว
เออตัดสินใจช้าไปนิดนึง
ไม่ใช่ครับ เตะซ้ายเขาทุกลูกไม่เตะตีต่อไปตัวให้เดินเตะไปเต้นอีก
ครับ อืม
โอ้ต่อยมวย นี่จะขาดที่ใครไปเชื่อครับ
อยู่เสื้อครับ
เชื่อครับ
นี่ครับทางด้าน เพชรปิยะเป็นไงน้องวันนี้ เต็มที่แล้ว
ครับผม
เราเราไปคิดว่าเราไปพลาดตรงไหน
ครับช้าเกิน
อ๋อเราคิดช้าทำช้าไปหน่อย
ครับผม
อาจจะเป็นเพราะเราหยุดนานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอ่ะก็ให้กำลังใจกันต่อนะครับเพชรปิยะ
เตะซ้ายเขาทุกลูกเขาทุกลูกไม่เตะ
อ่าสวัสดีครับเพชรซาอุ อ่า เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างวันนี้ ครบยกเป็นรองประมาณสามหนึ่ง
เกือบเหมือนกันครับ
เออ คู่ต่อสู้วันนี้มาเป็นไงบ้าง
ก็ เก๋าอยู่ครับ
โอ้เขาเก๋าจังหวะฝีมือ
เก๋า
เราคิดว่าเราชนะเขาตอนไหน เราคิดว่าเราชนะเขาแล้วตอนไหน
ยกยกสี่ครับ
ยกสี่ชนะตรงลูกไหนฮะ
ขอเตะครับเขาเตะตัดครับ
อ๋อเราเอาศอกสวนเหรอ
โต้ครับโต้
อ๋อ คิดว่าเราก็จังหวะโต้ทุกดอกเหมือนกัน
ครับโต้ กระดูกเขาดีกว่า
อืม แล้วต่อยมากี่ทีอ่ะ อ๋อต่อยมาห้าสิบ อ่ะมีอะไรอยากฝากแฟนๆบ้างเพชรซาอุ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับทางพื้นที่ครับ
ครับผม
ครับ เพชรซาอุกับเพชรปิยะ ไปยังโอ้โหไม่มีแขนและเข้าข้อเลยครับ ซอกคอ ลูกเตะใช้ได้นะครับมีน้ำหนักดีทีเดียวครับ ถือว่า เริ่มจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับมาเท้าเข่าศอกเราเห็นแล้วนะครับ อาวุธได้เกือบสามนาทีนะครับ ถูกเตะก็มีเหมือนกันลูกนี้โดนยกดำนะครับหงายลงไป ฝั่งของเพชรปิยะ ดูจังหวะเดินของเพชรซาอุครับ เข้าไปแข้งแข้งพาดก้านคอครับมีแขนขวามาเป็นบังเกอร์เอาไว้นะครับตรงนี้แทงได้สวยนะครับแทงชายโครง เฉียดโดนหมัดขวาสวนครับเต็มๆเอาหมัดมาใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับเพชรปิยะนะครับ นี่จังหวะเตะด้วยแข้งครับจังหวะแลกแข้ง แลกกันไปแลกกันมาปั้งนี่ลูกนี้ แม่ไซซอกคอครับดูนะครับ
โอ้
super slow
เขาเรียกลูกเข้าตาเลยฮะเตะเข้าซอกคอพอดีนี่มาจังหวะต่อยขวาแม่นจริงๆครับ
นี่ครับ แม่นนะครับถือว่า มีเป้าหมายครับเนี่ยครับแกล้งพลาด